สวัสดีครับ วันนี้ เป็นเทปที่ 6 นะครับ วิดีโอที่ 6 เรื่องของงาน เครื่องล่างรถยนต์ระบบเบรก นะครับแบบดัมเบรกนะครับ เมื่อช่วงเช้า เราก็ได้ ถอดหรือว่าเปลี่ยน ฝักเบรกนะครับเพื่อที่จะ ปรับนะครับ ให้ ระบบเบรกนั้นมันสามารถที่จะจับได้ เร็วหรือว่าปกตินะครับถ้าเบรกเต็มๆอันนี้เมื่อเราทำการ เปลี่ยนผ้าเบรกแล้ว เราก็ต้องมีการตั้งนะครับ ตั้งผ้านะตั้งระยะ การตั้งระยะ นะครับตั้งที่ตัวปรับก่อนนะครับก่อนที่จะเอาไอ้กระทะ นะครับเรามาดูกันนะครับ ก่อนที่เราจะเอากระทะนี้เข้าไปนะครับ กระทะเบรกเนี่ยนะครับ เราต้องมีการเขี่ยด้านหน้านี่จะดีกว่านะครับด้านนี้นะครับ นะเขี่ย ชุดเฟืองเนี่ยนะครับ หรือถ้าเราประกอบไปแล้ว เราจะมางัดด้านหลังครับมาดูฮะกล้อง งัดลูกยางตัวนี้ครับ นะงัดลูกยางนี่ออกมานะแล้วก็ นะเขี่ยเฟืองเพื่อที่จะให้เฟืองนั้นขยายออกให้ผ้าเบรกนั้นมันชิดกับกระทะ นะครับแต่เราจะทำด้านหน้านะครับอันนี้เราปิดไว้ นะมียางกันฝุ่น เรามาเขี่ยด้านหน้านะครับเดี๋ยวช่วยส่องให้อาจารย์หน่อย อันนี้การเขี่ยนะครับ เราก็ดันแผ่นล็อกข้างหลังนะครับล็อก นะผลักดันแล้วก็ เอาไขควงอาจจะมี2อันเราออกพิเศษแบบพิเศษมานะครับ เขี่ยครับ เขี่ยแล้วว่างัดมันจะขยายออกไหม นี่ขยายออกได้ไหมครับ ขยายออก แล้วเราก็เอา กระทะนะครับหรือว่า ดัมเบรกตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไป นะครับ แล้วก็ทำการขยับดูด้วยว่ามีผ้าเบรก ชิดไหมยังไม่ชิดนะครับเราเขี่ยอีก งัดขึ้น เกือบแล้วครับตอนนี้ชิดเข้ามาหน่อยหนึ่งนะครับ นักเรียนพยายามดูด้วยนะครับอย่าคุยกัน ส่องให้เห็นหน่อยครับมืดแล้ว ได้ยินเสียงไหมครับ นะมีเสียงขึ้นมานิดนึงมัน ไอตัวฝักเบรกนั้นชิดเข้ามาแล้วนะครับ ขยายออกนะครับขยายออกมาแล้ว อันนี้เราปรับเข้าไปอีก นะมีเสียงอะไรไหมครับ นะเราต้อง จริงๆต้องใส่ล้อนะครับใส่ล้อรถนะครับแล้วก็ทำการหมุนอันนี้เราปรับโดยใช้ ความรู้สึกอย่างเงี้ยนะครับเราเผื่อไว้แล้วแต่เราจะปรับ แบบไหนนะครับ อันนี้ปรับที่แท่น นะเคสัก 2-3 ฟันนะครับชิดละ ประกอบ โอเคนะฮะเสียงชัดเจนเลยนะครับถ้าอยู่กับล้อคงจะหมุนได้ประมาณรอบนึงนะครับนะ ให้เท่ากันทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็ ประกอบเข้าไป อันนี้จะมันเท่ากันก็ได้ นักเรียนด้านหลังคุยนะครับ นะถ้าผมกำลังอธิบายอยู่นะครับช่วยขอความกรุณาตั้งใจฟังด้วยนะครับนะกล้องหันไปหน่อยครับ นะพยายามสนใจด้วยนะครับ มาดูต่อนะครับ เราก็ยึด นะให้พออยู่ นะครับ เบอร์ 21นะโอเคนะครับอันนี้ เราลองเหยียบเบรกดูนะครับ การหมุนนะครับ เหยียบครับเหยียบเลยครับ ปล่อย เหยียบครับ ปล่อย เหยียบ อันนี้เราปรับตั้งแล้วนะครับ เราก็จะมาเช็คดูว่า ในระบบนั้นมีฟองอากาศไหม จะมีการ ตรวจสอบนิดนึง นะเบอร์8ย้ำเลยครับย้ำครับย้ำจับแท่นไปด้วย ย้ำไปเรื่อยๆครับ
เร็วกว่านี้ดิเร็วกว่านี้ดิ
พอครับ
เร็วกว่านี้ดิ
ไม่มีฟองนะครับระบบไม่มีฟองอันนี้เราเวลาเราเช็คทั้งสองข้างเลยนะครับ ล้อซ้ายล้อขวา ฝั่งนี้ด้วยนะครับ เหยียบ ปล่อยเหยียบ เราก็เช็คว่าฟองมีไหม ย้ำไป ไม่มีฟองนะครับ อ่านว่า เดี๋ยวเราเติม น้ำมันเบรกนะครับ เข้าระบบ น้ำครับ
ไม่เอาถึงขวดที่เปิดได้เหรอ
นั่นมันน้ำ
เติม
เติมให้ระดับนะครับขีด แม็ก ด้านนี้ครับอันนี้เลยนิดนึง นะโอเคครับ แล้วก็ ทำความสะอาดนะครับ เช็ดแล้วเอาลูกยางมาสวมเข้าไปนะครับ ลูกยางปิดกันฝุ่นครอบกันฝุ่นทั้งสองข้างเลยนะครับเช็ด ทำความสะอาด เป็นว่า เครื่องไม้เครื่องมือเราก็เช็ดด้วยนะครับ การเก็บ เป็นว่าในการ ปรับตั้ง นะครับ ปรับตั้ง ระยะฝักเบรก ระยะห่างฝักเบรกนะครับ หรือว่าแล้วก็มีการไล่ลมเบรกด้วยนะครับเช็ค มาเป็นการเสร็จสิ้นนะครับสำหรับ เรื่องของดัมเบรกนะครับ ฝากข้อคิดนะครับ นักเรียนทุกคนนะครับ เรื่องของการ เป็นช่างนะครับเราเปรียบเสมือน หมอนะครับ หมอนี่ต้องรักษาคนไข้อันนี้การที่เรารักษาคนไข้ได้เราต้องรู้จัก ส่วนประกอบ นะเรื่องของการทำงานต่างๆที่อยู่ในร่างกายเราเช่นเดียวกันกับช่าง นะครับ ช่างก็เป็นหมอนะครับ เป็นหมอรถ ก็เขาเรียกว่าช่าง แล้วแต่ละช่าง มีช่างไฟช่างกลอะไรก็แล้วแต่ แต่เราเป็นช่างยนต์เราต้องศึกษาว่าหน้าที่ชื่อเขาเรียกว่าอะไรแล้วหน้าที่อะไร แล้วเราก็ แก้ไขนะครับ มันเป็นหน้าที่แบบนี้เมื่อมันบกพร่อง เราก็ปรับแก้นะครับ ก็คือต้องศึกษานะครับ ไม่มีอะไรยากนะครับ ถ้าเราตั้งใจ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ